โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมานะผมจะพามาใส่คิ้วลอยเทนะฮะ ใส่คิ้วลอยเทตรงนี้นะฮะ บนกล่องร่องนะฮะแล้วก็ทำบานติดตายนะฮะใส่ตัวนี้ อันนี้ผมจะเจาะและยึด ยึดตัวนี้กับตัวนี้ให้ดูนะฮะว่าใส่ไงแล้วผมก็จะมาสาธิตนะฮะ ในการใส่คิ้วลอยเทตัวนี้กับกล่องร่องตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันดับแรกนะฮะ อันดับแรก เวลาคุณจะยึดนะฮะคุณขีดเลยนะฮะ ขีดขีดเสร็จนะฮะก็คือประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมก็ถอดตัวนี้ออกนะแล้วผมก็จะติดตัวนี้ใส่ติดใส่ตัวนี้นะฮะ ผมก็จะเจาะ เจาะเป็นรูสองรูนะฮะเจาะเป็นรูสองรูนะฮะเอาทาบกับตัวนี้นะฮะเพื่อจะได้ไม่หมุนนะ ลองดูก่อนนะ เห็นไหมฮะเอาทาบกับตัวนี้จะได้ไม่หมุนนะฮะ เจาะประมาณ ประมาณนี้นะฮะ อ้าวปักลืมเสียบโอ้ย โอเคตัวนี้ก็เจาะประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ ลบตะไบนิดนึงนะฮะ ลบตะไบนิดนึง แล้วก็เข้าตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นกล่องถ้าเราจะทำบานติดตายนะฮะสมมติเราจะใส่ด้านซ้ายเป็นกล่อง กล่องร่องด้านขวาเป็นกล่องร่อง ข้างในเป็นกล่องเรียบแล้วเราจะยึด คิ้วลอยเทอยู่ตรงกลางนะฮะตัวนี้มันจะดู จะดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคิ้วเป็น มงคลมากกว่าที่เราจะใส่ อันนี้วางกับพื้นเฉยๆนะฮะ บางทีผมไปเห็นตามห้างนะฮะเขาก็วางอันนี้เป็นพื้นใช่ไหมฮะเขาวางคิ้วลายเทเฉยๆนะแล้วก็เอากระจกมาใส่ มันก็ได้นะฮะไม่ถามว่าไม่ได้แต่ว่ามันจะไม่สวยนะฮะ โอเค นะครับต่อไปก็ผมก็จะยึดตัวนี้ คุณเห็นขีดที่ผมขีดไว้ไหมฮะ ขีดตรงนี้นะฮะ คุณดูความหนาของตัวนี้ นะ คุณดูความหนาของตัวนี้ สมมติตัวนี้หนา สมมติตัวนี้หนาเท่าไหร่ หนามิลสอง คุณก็เลื่อนตัวนี้ต่ำลงมา มิลสองเพื่อให้มันประกบเส้นนี้อย่างดีนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อ่าผมเลื่อนลงมาแล้วมิลสอง นะฮะ นะฮะผมเลื่อนลงมามิลสองปุ๊บ อ่า เวลาคุณจะไปยึดจุดยึดติดกับข้างฝาคุณคุณต้องติดตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ ถ้างั้นมันจะยึดยากนะฮะต้องติดตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ หรือว่า คุณไปยึดตัวนี้ถ้ามันต่ำนะฮะ ถ้ามันต่ำสว่านคุณก็จะติดพื้นนะฮะ ผมแนะนำว่าให้คุณยึดไปก่อนเนี่ยครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เวลาคุณมาใส่นะฮะ ผมขอแนะนำหนึ่งอย่างนะฮะเวลาใส่คุณเห็นไหมฮะ ต้องเอา ต้องเอาตัวนี้นะฮะ ก็เห็นแล้วไหมครับ โอเคเห็นนะ ต้องเอาตรงนี้นะฮะ แนบไปด้านใดด้านหนึ่งนะฮะแนบไปด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ถามว่าเพื่อทำไมนะฮะ เวลาเราใส่ตัวนี้มันจะได้ตรงกัน ถ้าคุณมาเอาตรงกลางนะฮะ ใส่เสร็จตัวนี้มันอาจจะเหลื่อมกันเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันอาจจะเหลื่อมกันก็ได้นะฮะ ผมแนะนำว่าสมมติถ้าผมถนัดด้านนี้ นะ ถนัดด้านนี้ผมก็ชิดด้านนี้ ชิดด้านนี้ไว้เห็นไหมฮะ ชิดไว้ ชิดด้านนอกไว้ให้มัน ให้มันตรงกันนะฮะ เวลาคุณมาใส่แล้วยิง มันจะมันจะตรงกันพอดีเห็นไหมฮะมันจะตรงกัน อ่า ผมก็ห่างด้านนอกมาประมาณนี้ฮะเห็นไหมฮะห่างด้านนอกมาประมาณนี้ ก็ลบลบความหนาของมันออกลบความหนาของตัวนี้ออก นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ผมเจาะกล่องนี้ก่อน ประมาณนี้ผม mark ไว้ mark ไว้ นี่นะ เอามาติดด้านใดด้านหนึ่งนะฮะนะฮะ เอามาชนตัวนี้ก่อนแล้วก็ลบความหนาตัวนี้ไป นะฮะ นะฮะ โอเคฮะเห็นนะครับ โอเค โอ้ย นะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะยึดตรงนี้ ใช้รีเวทนะ รีเวท นี่ฮะผมผมไม่ได้โชว์ผมไม่ได้อวยยี่ห้อนี้นะครับผมว่ายี่ห้อนี้ใช้ดีนะฮะยี่ห้อนี้ใช้ดีนะผมใช้มาหลายยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ใช้ดีครับไม่พังง่าย ยึดเข้าไปเลยนะฮะ กดลงไปนะฮะกดลงไปนะฮะ โอเค กดลงไปหนีบเลยครับ เอานี่เสียบไว้ก่อน โอเค เห็นไหมครับ มาอีกด้านนี้ อีกด้านนี้ ยัดเข้าไปเลย เห็นไหมฮะง่ายไหมครับ ยัดเข้าไปเลยกดหนึ่ง สอง ยี่ห้อนี้ดีก็ผมก็บอกว่ายี่ห้อนี้ใช้ดีนะฮะ ใช้ดีนะฮะ เวลาเวลาคุณจะยึดตัวนี้ อ่า นะฮะ คุณก็เพียงเอาด้านนี้ เอาด้านนี้มาชนเห็นไหม ชึบ เห็นไหมตรงนี้มันจะพอดีเลยเห็นไหม ตรงนี้พอดีเลยนะฮะ ถ้าทำบ้านคนอื่นพิถีพิถันนะครับนอกจากทำบ้านตัวเอง นะครับโอเค นะครับ นะฮะผมจะยึดแล้วนะฮะ การที่จะยึดกับรูตรงนี้นะฮะคุณอย่าลืมเจาะตรงนี้ก่อน ให้วัดออกมาประมาณเซนหนึ่งหรือ เซนหนึ่งก็คือสิบมิลก็ประมาณ สิบ สิบสอง สิบ สิบสองมิลนะฮะสิบสองมิล ประมาณเอานะฮะ เจาะไว้ก่อนนะฮะ ถ้าคุณใส่แล้วเจาะ เจาะงี้มันไม่ได้มันจะเลื่อนเลื่อนปื้ดเลื่อนปื้ดงานคุณจะไม่สวย นะฮะ อันนี้พักไว้ก่อนนะฮะ กะเอานะฮะ ประมาณสิบสองมิล เจาะตรงนี้นะฮะกับเจาะตรงนี้ นะฮะประมาณสิบสองมิลถามว่าตรงกลางตรงกลางอย่าอย่าเพิ่งเจาะนะฮะ เพราะว่าเราจะ ไปวางคิ้วลอยเทนะฮะ ตรงกลางอย่าเพิ่งไปเจาะเราจะได้วางคิ้วลอยเท โอเคนะฮะ สิบสองมิลอยู่ตรงนี้โอเค ดูเทคนิคนะครับดูเทคนิคว่า ยึดยังไงจะให้มันแนบยึดยังไงจะให้มันแน่น นะฮะจะไม่เวลาใส่จะแบบฟิตเป๊ะจะไม่ได้คอนกลัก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 อ่าดูนะฮะ ประมาณเซนหนึ่งนะครับประมาณเซนหนึ่ง โอเค นะ เวลาใส่คุณใส่เลยนะฮะ เลื่อนนะฮะ เลื่อนใส่เลยเห็นนะฮะ เวลาเจาะนะฮะเวลาเจาะตัวนี้นะฮะ ให้คุณเอียงตรงนี้ ให้เอียงตรงนี้เดี๋ยวผมสถาธิตให้ดูนะเอียงยังไง นะฮะ เอียงเลยนะฮะ จริงๆมีคนขอโทษทีนะครับ นะฮะ เจาะลงไปธรรมดานะ เอียงนะเอียงเอียงเอียงนะครับ รูแรกนะครับ รูแรก นี่สำคัญครับ นี่สำคัญนะฮะดูตอนขั้นตอนนี้นะฮะสำคัญ นี่ฮะเวลาคุณใส่นะฮะ ใส่ใส่ด้านไหนก็ได้นะฮะ ดันเข้าไปเลย เห็นไหม คุณดันเข้าไปแล้ว สมมติถ้า ถ้าใส่ก่อนด้านนี้เอียงแน่นอน เห็นไหม เจาะไม่ตรงนะฮะเจาะไม่ตรง โอเค เจาะไม่ตรงเลย อันนี้ตรงแล้วนะฮะ อันนี้เคลื่อนนิดหน่อยนะ ดันเข้าไป เห็นไหมดันเข้าไปครับ ดันนะฮะดันแล้วก็หักครับ หักตรงนี้หักมาเลยหักตรงนั้น หักตรงนั้น เห็นไหม หักตรงๆแล้วกดเห็นไหมฮะ เฮ้ย นี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะสม่ำเสมอกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมันจะสม่ำเสมอกันสวยงามนะฮะ ตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับ เพจตัวนี้คุณด้วยเวลาคุณวางชิดนะฮะ ขึ้นกับตัวนี้คุณด้วยนะฮะ ชิดด้านในด้านหนึ่งเห็นไหมฮะ โอเคต่อไปก็ยึดด้านนี้ นะฮะจริงๆก็ไม่อยากทำคลิปยาวนะครับกลัวกลัวคนดู เบื่อนะ ติดต่างไว้ก่อน ติดต่างไว้จริงๆใช้ดอก สว่านนะฮะน่าจะ หนึ่งทับแปดนะครับตัวนี้อันนี้ผมใช้ดอกตัวนี้เจาะ อย่าลืมนะฮะใส่ตรงนี้แล้วก็หักมานะฮะหรือว่าใส่ด้านไหนก็ได้หักมาแล้วแต่ แล้วแต่จะหักได้นะฮะ มันจะแน่นมากเห็นไหมฮะ จะแน่นมาก จะแน่นสุดๆเลยนะ แล้วก็ งานคุณจะมีแก็บน้อยมากเห็นไหมฮะ งานคุณจะมีแก็บน้อยมาก อยากให้เห็น ไม่รู้จะ แสดงยังไง โอเค เห็นไหมฮะ โอเค นะฮะ แล้วผมก็จะมายึด คิ้วลอยเทนะฮะ ยึดคิ้วลอยเท ถ้า ถ้าด้านนี้นอกบ้านนะฮะ ถ้าด้านนี้นอกบ้านนะฮะ คุณก็เอาด้านนี้ไว้นอกบ้านเห็นไหมฮะ คุณก็เอาด้านนี้ไว้นอกบ้าน เวลาคุณใส่เห็นไหมฮะ มันจะมีช่องอยู่ อุ้ย เดินกล้อง เวลาคุณใส่เห็นไหมฮะ ต้องเอาตัวนี้ให้ให้ตรงกับตรงกับ ให้ตรงกับกล่องร่องนะให้ตรงกับกล่องร่อง ด้านนี้เห็นไหมฮะด้านนี้ด้านใส่ยางเนี่ย ด้านใส่ยางตัวนี้เห็นไหมฮะ ให้ตรงกับกล่องร่องตัวนี้ นี่ฮะให้ตรงกับกล่องร่องตัวนี้เห็นไหมฮะ คุณต้องใส่ให้ตรงนะฮะจะได้ใส่กระจกตรง นะ โอเค ถ้าคุณใส่กระจกไม่ตรง ถ้าคุณใส่ไม่ตรงมันจะติดกระจกไม่ตรงนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ โอเคอันนี้คลิปนี้ก็ นานไหนผมก็จะเอาให้มันจบเลยในคลิปนี้ ติดตาม โอเค นะฮะ ผม คุณหาที่ยึดนะฮะหาที่ยึดอ่ะ ผมยึดแล้วตรงนี้แล้วกัน โอเคต่อ ยึดยึดนะยึดนะ ยัดเข้าไปเลยนะ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไป นะฮะผมสาธิตตัวเดียวก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ เวลาคุณมองสมมติถ้าคุณมองนะคุณมองคุณก็จะมองมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ มองมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะเป็นสันขึ้นมันจะดูสวยงามมากนะฮะ บ้านคุณก็จะดูดีนะฮะบ้านคุณก็จะดูดี นะฮะ อันนี้เป็นด้านนอกบ้านนะด้านนอกผมผมขอยึดตัวเดียวก่อนนะฮะตัวนี้เห็นไหม ผมยึดอ่ะผมอยากให้คุณดูตรงนี้เห็นไหมฮะ ว่าผมใส่ตรงแค่ไหนเห็นไหมฮะ ตรงไหมฮะ ตรงนะอันนี้ผมใส่ยึดน็อตตัวหนึ่งแล้วผมก็จะมาทำการ ก่อนที่จะใส่กระจกนะฮะส่วนการยึด หาขนาดกระจกเดี๋ยวผม ผมขอสอนทีหลังนะคุณใส่ตรงนี้ก่อนนะฮะ คุณใส่ตรงนี้ก่อนสมมติเอาผมพลิกกลับ ด้านนี้เป็นด้านนอกบ้าน ผมขอพลิกกลับ ด้านนี้ในบ้านนะฮะ ผมจะมาใส่ยางให้คุณดู นะฮะผมจะมาใส่ยางให้คุณดู เห็นนะโอเคผม เรียนนิดนึงนะฮะ เห็นนะ ยางตัวนี้เขาเรียกว่ายางวางก่อนนะฮะ ยางวางก่อนเห็นไหม ยางวางก่อน ยางวางก่อนเองไม่โฟกัส กล้องอยู่ไหนโอเค ยางวางก่อนตัวนี้มันจะมีสองขยักเห็นไหมฮะ มันจะสองขยัก มันจะเข้าอยู่ไปไปอยู่ในรูสมมุติถ้าบางยี่ห้อนะถ้าคุณเอาหนาคุณซื้อมา หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดแปด หนามันจะเข้าไม่ได้ให้คุณฉีกตรงนี้นะฮะ ฉีกตรงหัวบนออกเห็นไหมมันจะมีสองขยัก คุณฉีกตรงหัวบนออกได้เลยอึ๊บเห็นไหมฮะ ฉีกตรงหัวบนออกได้เลยให้มันเหลือหัวล่างมันจะมีสองหัวเห็นไหมฮะ นะอันนี้หัวบนใช้สำหรับ หนึ่งจุดสอง ลงมา หนึ่งจุดสอง ความหนาของอลูมิเนียม หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์จุดแปด อันนี้ใช้ได้แต่ถ้ามันหนาๆนะฮะคุณหนาสองมิลเอ้ย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า สองมิลขึ้นไปหัวแรกมันจะเข้ายากหัวแรกมันจะเข้ายากช่างเขาเลยก็ดึงหัวออกมานะฮะ โอเค โอเครับทราบกันนะฮะอันนี้เขาเรียกว่ายางวางก่อน ยางวางก่อนมันจะมีขยักอยู่อย่างนี้นะเห็นไหม ขยักเยอะแยะไปหมดเห็นไหมกองโฟกัสเลย เห็นไหมฮะเยอะแยะอันนี้เขาเรียกว่ายางวางก่อน ใช้วางแล้วก็เอากระจกทับไปแล้วก็ใช้กับ ยางอัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขอดูยางอัดใหญ่ นี่คือยางอัดนะฮะ นี่คือยางอัด นี่คือยางอัดก็จะเขียนบอกว่ายางอัด ยางอัดกระจกห้ามิลเนี้ย ใช้เบอร์ศูนย์ห้าส่วนยางอัดกระจกหกมิลก็จะใช้เบอร์เบอร์เบอร์ศูนย์หกนี่ฮะยางอัด ส่วนวิธีการอัดกระจกลองไปหาดูในคลิป การทำบานสวิงนะฮะอันนี้ยางอัดนะฮะ อันนี้ยางวางก่อนนะฮะดู นะฮะไม่ว่าคุณจะใส่บานตายคุณก็ต้องมียางวางก่อนถามว่าถ้าถ้าไม่ใส่ยางวางก่อนจะเกิดอะไรขึ้นไม่เกิดนะฮะเดี๋ยว ข้างหน้ามันมีเทคนิคดีๆอยู่ไม่ต้องใส่ยางวางก่อนก็ได้ถ้าคุณอยากเล่นซิลิโคนนะผมจะไม่มียางนี้ไม่มียางอัดใส่ซิลิโคนกันเลยอันนี้เอา ตาม standard ก่อนถ้าคุณไปทำงานราชการคุณต้องมียางพวกนี้นะฮะคุณใส่ซิลิโคนไม่ผ่านนะฮะโอเคนะครับ หรือว่างานราชการบางตัวก็ซิลิโคนเยอะเหมือนกันอ่ะโอเค นี่ฮะ เวลาคุณใส่นะฮะคุณคุณดูด้านนี้มันจะมีสองด้านนะ เห็นไหมด้านนี้ด้านนี้ต้องหันออกนอกบ้านหันออกอย่างนี้นะฮะ หันออกอย่างนี้นะฮะแสดงว่าผมวางผิดด้าน ผมต้องวางอย่างนี้ นะฮะ หันออกอย่างนี้นะฮะเห็นไหม หันออกอย่างนี้อ่ะเห็นไหมฮะ อึ๊บ เดี๋ยวนะชุบ เดี๋ยววางทางไหนเนี่ย อ๋อโอเคโอเค ด้าน <laughs> ผมต้องใส่ด้านนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะผมขอตัดเห็นไหมผมวางยางผิดด้านคุณต้องหันมาด้านนี้นะฮะ กล้องโฟกัสผมก็หันมาด้านนี้เห็นไหมด้านนี้เพื่อที่จะอัดเข้ากับ อ้าวให้ดูชัดๆเลยไม่อยากเคลื่อนย้ายกล้องไป เห็นไหมฮะ อยู่ไหนนี่เห็นไหมฮะ มันก็จะอัดอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม มันก็จะอัดอยู่อัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ส่วนร่องตัวนี้มันจะเข้าเห็นไหมเข้าพอดีเลย มันก็อัดไล่มาไล่มาไล่มานะไล่มา เห็นไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดดีๆนะ <laughs> โอเค เอ๊ะ มุมกล้องประมาณนี้ได้นะโอเค เนี่ย เห็นไหม ผมก็อัด คุณ เห็นขยักตรงนี้ไหมฮะ มันจะมีขยักรูอยู่นี่คุณเอามันประกบเหลี่ยมนี้พอดีเห็นไหม ไล่มาเลยฮะไล่มาเลย ไล่มา ไล่มาไล่มาไล่มาเห็นไหมฮะ อัดยากไหมฮะ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ เห็นไหมจริงๆอ่ะ สีดำอ่ะ น่าจะใช้ยางอัดสีขาวมันจะได้ตัดสีแล้วดูสวยเห็นไหมฮะ ส่วนอีกด้านนี้ใส่กระจกใส่กระจกเสร็จก็ยางอัดอัดเลย โอเค ฮะ เดี๋ยวผมพอหันมาตรงนี้ด้านนึงนะฮะ คุณอัดพอมาถึงตรงนี้แล้วทำยังไงต่อนะฮะ ทำอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อ แป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ คุณอัดมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ คุณกะดีๆนะเพื่อที่จะได้ตัดโค้งตรงนี้ นะคุณกะดีๆนะฮะ ผมกะตรงนี้ ต้องใช้ประสบการณ์นะตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ตัดตัดอย่าให้ด้าน เอา โอ้ย โอเค นะ ตัดอย่าให้ตรงติ่งนี้ขาดนะฮะ ติ่งที่จะใส่ตรงนี้เห็นไหมฮะอย่าให้ขาด อ่ะเอาใหม่นะรูปไปหน่อยปึ๊บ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  นะฮะ กะผิดนะฮะ กะผิดก็ดึงนี้ขึ้นนิดนึงนะฮะ ถามว่าทำไม เพราะว่าตรงนี้มันจะได้โค้งมาตรงนี้นะฮะ มันจะได้โค้งมาใส่ตรงนี้ นะฮะ ที่ต่างที่ต่าง อืม อ่ะสมมติมันยากมันมันใส่ด้านนี้ยากสมมติสมมตินะ ผมฉีกมันออกเลย ฉีกมันออก นะ ผมก็อัดเข้าไป ยึดตัวเดียวมันเลื่อนได้นะเห็นไหมยึดตัวเดียวเลื่อนได้ โอเค ใส่ด้านนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าดึงออกมันจะรีดง่ายเอา เห็นไหม มันจะรีดง่าย ด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ มันก็ มันก็มันต้องฝึกนะฮะมันต้องฝึก มือเราเข้าไปตรงนี้อ่ะติดตาม ติดตาม มันจะไม่ตัดเลยนะฮะ ฮึบ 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 ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ ถ้าอันนั้นไม่ดีนะตัดมันไม่ดีนะ ก็ดันตัวนี้เข้าเห็นไหม ดันตัวนี้เข้าให้มันแนบๆเห็นไหมฮะ ให้มันแนบๆปุ๊บ ดันตัวนี้เข้ามาแล้วดันตัวนี้ลงมาอีกด้วยเห็นไหมฮะ ดันให้มันลงอย่างนี้ ให้มันขอบมันสวยอย่างนี้นะฮะ ให้ขอบมันสวยอย่างนี้ นะฮะ โอเคพอเห็นยังฮะเห็นพอเห็นภาพยังฮะ ที่ใส่คิ้วลอยเททำไมต้องให้มันตรงนะฮะ ตรงนี้จะได้วางกระจก โอเคนะ เห็นไหมฮะ คุณใส่คิ้วลอยเทเสร็จเห็นไหมคุณก็ ดันเข้าไปนิดๆนะฮะ ถ้ามันถ้ามันชอบดันออกมานะชอบดันออกมาคุณก็ ใส่กาวร้อนนิดหน่อยก็ได้ให้มันเพื่อความสวยงามนะเพื่อความสวยงาม เห็นไหม จริงๆมันต้อง เอ๊บ พอดีเป๊ะนะฮะจริงๆมีมีช่องอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะมีช่องอย่างนี้ไม่ได้ คุณก็ต้องตัด คุณต้องตัดตัวข้างล่างออกอีกนิดนึงเห็นไหม ตัดตัวข้างล่างออกนิดนึงเห็นไหม เป็นไง การใส่ยาง วันหลังผมจะ มาแนะนำใส่กระจก อ่ะผมจะ ลองเอากระจกมาวางให้ดูนะฮะลองเอากระจกมาวางให้ดู นะฮะ กระจกคุณต้องลบคมก่อนนะฮะอันตรายนะฮะ กระจกวางเสร็จตรงนี้เห็นไหมฮะเวลาใส่กระจกนะฮะผมจะมีเทคนิคในการใส่กระจก นะฮะเทคนิคการใส่กระจก เห็นไหมปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ถ้าใส่กระจกแนบแล้วมันจะสวยเห็นไหมฮะ คุณดูไม่ออกหรอกว่าขี้เหร่กับสวยเป็นยังไงนะฮะ เห็นไหมแล้วเราก็ มาวางคิ้วร้อยเทเล็กเอ้ยคิวลอยคิวลอยเท คิวลอยเทเล็ก คิวลอยเทเล็กเป็นฝาปิดของมันนะฝาปิดคิวลอยเทใหญ่ ครับตรงนี้ แล้วก็ยางอัด นะฮะ บางคนนะฮะ ไม่ไม่ใช้ยางอัดถามว่าใช้อะไร ผมมาบอกคลิปหน้าคลิปนี้มันยาวแล้วกลัวท่านผู้ชมเบื่อ อ่าโอเคนะครับผมขอบคุณครับ